ครับ ครับนับครั้งที่หนึ่งก่อนหนึ่งสองสามสามครั้งลงไปครับ
กดดันเลยวะ
ยกขึ้นมาเอาวางลงไปครับเอาวางลงไปก่อนสามครั้งครับ
ตอนนี้ตอนนี้อยู่หนองหารนะครับเนี่ย นี่คือหนองหารนะครับบ้านท่าวัดใต้นะครับ
พอแล้วมั้งเฮ้ย พอแล้วพอแล้วเบรกได้แล้ว ซ่าคือแห้งแห้งคือซ่านะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
มาบึ้มเลย ใครจะพาลง มาลงน้ำวะ เจ้าเดี๋ยวมาลงวะลงได้คือกัน ลงได้กัน ลงเลยลงเลย มาลงแล้วจะเป็นไหมครับ นี่เลยนะตุนี่วะ แม่นแล้วนะตุ นี่แล้ววะ
ไม่ต้องเหยียบแท่น
เหยียบ
ลงไปพร้อมกัน เออขึ้นพร้อมกัน นะ อ๋อลง
แต่ละคน
จับจับทั้งหมดพร้อมกัน
ขึ้นมาพร้อมกัน
สามครั้ง อ๋อ แล้วก็ยกเพื่อนขึ้น
เหยียบเหยียบเหยียบแท่นไว้นะครับเหยียบแท่นไว้
มันมีมองเหยียบอยู่ครับ ไอ้เราหกอีกคนหนึ่งเดียว อ่า เอาเดี๋ยวเดี๋ยวนับนับนับก่อนนับก่อนครับนับก่อนครั้งที่หนึ่งก่อน
เป็นซ้อมเป็นซ้อมก่อน
ซ้อม
ซ้อมซ้อมก่อนนะครับ
เอา ครับ ครับนับครั้งที่หนึ่งก่อนหนึ่งสองสามสามครั้งลงไปครับ
กดดันเลยวะ
ยกขึ้นมาเอาวางลงไปครับวางลงไปก่อนสามครั้งครับ สองอีกครั้งหนึ่งครับ ครบแล้วครับไปเลยครับ
เป็นไร
ขึ้นขึ้นขึ้นทีละคนขึ้นทีละคน
ทีละคนทีละคน
แล้วก็มันเลยตัวน้ำหนักเกิน
ห้ามันทัน
มามาครับตาม
อุ ทันไหมครับ
ชยันโต โพธิยามูเล สักยานังนันทิวัฒโน เอ วังตวังวิจโย โหหิจยาสุจยมังคะเล ปลาเจธรรบัลลังเก สิ เส ปันดเวโภ คะเล อภิเส เก สัพพังพุทธานังอา ภาป โต ปะโม ทติสุนา หาตังสุมังคลังสุปปะ ตังสุ ทิตังสุขาโน สุโมโห โต จะสุเย ทังพระมจาริสุปันธา กินังกายกรรมังวาจากรรมังบันทากินังบันทากินังมโน กัมมังปณิทิ เต ปันธากินา ปันธากินานิกตวา นาลพันตาเท ปันธากิเน
น้อยน้อยน้อย
ขันน้ำหอมจะได้
เมื่อกี้มักเบงมัน คันมักเบงมันตก
ก็เชิญท่าน
เออมื้อนี้ก็ถือว่าเป็นมื้อดีมื้อประกอบมงคล เป็นมื้อดีมื้ออัญเชิญพระอุปคุตขึ้นสู่หอพระอุปคุตเออแม่ออกแม่ตนอย่าสุภาพลูกไปเจอเด้อถ้ารับพรซะก่อนได้อืมยังบ่ทันได้แล้วอืม มื้อนี้ก็ถือว่าเป็นมื้อเลิกมื้อไซ มื้ออัญเชิญพระอุปคุตขึ้นไปรักษายัญญพิธีประกอบการพิธีทำประเพณีทำบุญเพื่อเสียบุญพระเวทเทศมหาชาติพันธคาถาไปในมือนี้ก็มีการอัญเชิญพระอุปคุตขึ้นไปรักษามณฑลพิธีตามประเพณีชาวอีสานเพื่อความเชื่อว่าเออมีพระอุปคุตผู้เพื่อนเป็นผู้มีอิทธิฤทธิ์มากปกป้องเดชปกป้องอาเพศบ่ให้เกิดเพศภัยพยันอันตรายในสมัยครั้งพุทธกาลก่อนพุทธกาลก็ดีหลังพุทธกาลนั้นได้มีการฉลองพระเจดีย์แปดหมื่นสี่พันเจดีย์ของพระเจ้าอโศกมหาราชได้มีพญามารนั่นมาเบียดเบียนพูดพีปีศาจมาเบียดเบียนบ่ให้เกิด การฉลองมณฑลพิธีข้าวข้างนั้นจึงไปอาราธนาพระมหาอุปคุตจากสะดือพระมหาสมุทรขึ้นมาปกป้องบ่ให้เกิดอาเพศภัยทั้งหลายในเขตอารามในเขตการประกอบยัญญพิธีมหาบุญสุนทานในคราวครั้งนั้นบัดนี้เจ้าเฮาทั้งหลายนั้นได้มีการประกอบติดต่อกันมาเพื่อที่ได้การอุเอ่อเพื่อจะได้เป็นการอนุโมทนา อาราธนาพระอุปคุตขึ้นมารักษามณฑลพิธีเพื่อบ่ให้เกิดเพศเกิดภัยทั้งหลาย เพื่อบ่ให้เกิดเพศภัยทั้งหลายในมณฑลพิธีข้าวครั้งนี้นั้นเพิ่นจึงได้อัญเชิญพระอุปคุตขึ้นมาในข้าวครั้งนี้ท่านทั้งหลายก็จงอนุโมทนาพร้อมกันเด้อ
อ้าวเคลื่อนที่ทีนี้เคลื่อน